ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ได้เป็นอาจารย์สอนพิเศษระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมระยะเวลา สาม ปี ที่ได้อบรม สั่งสอนให้ความรู้แก่นักศึกษา ระดับปวช และปวส ณ วิทยาลัยแห่งนี้ นักศึกษาที่นี่ก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะ และก็ข้อปฏิบัติและคำสอนต่างๆในทางพุทธศาสนา การจะเผยแผ่พุทธศาสนานั้นจะให้เด็กวัยรุ่นเข้ามาวัดก็คงเป็นเรื่องยาก ดังนั้นพระเณรที่มีความรู้ มีความสามารถ ก็จะไปสอนตามโรงเรียนตามวิทยาลัยต่างๆ ตามที่มีโอกาส และในภาพก็จะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาระดับปวส หลังจากที่มีการเรียนการสอนเสร็จแล้วก็จะมีการสอบวัดผล หลังจากนั้นก็ได้ขอความร่วมมือกับวิทยาลัยบริหารธุรกิจการท่องเที่ยวกรุงเทพ ได้ขอแรงเด็กนักศึกษาทั้งฝ่ายการบัญชีและสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมาช่วยคีย์ข้อมูล คีย์คะแนนที่วัดสัมมาชัญญาวาส จากนั้นก็ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนระดับ ปวส จำนวน ห้าสิบ คนด้วยกัน นั่นก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ได้เกิดความประทับใจแก่เด็กวัยรุ่น และผู้ปกครองและคณะครูอาจารย์ ท้ายที่สุดของการเรียนก็มีพิธีกรรม การกิจกรรมการไหว้ครู ก็เป็นคณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ และนักเรียนนักศึกษา ทั้งระดับ ปวช ปวส ก็ได้ทำพิธีปัจฉิมนิเทศและไหว้ครู รับมอบใบประกาศนียบัตร เป็นการจบการศึกษาของภาคเรียนนั้นๆ ก็เลยนำมาภาพนี้มาประมวลรวมเป็นวิดีทัศน์ให้ท่านทั้งหลาย ได้ดูได้ชมเพื่อเป็นอนุสรณ์หวนรำลึกนึกถึงกัน ในคราวที่เด็กนักศึกษาจบการศึกษาไป เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติและพระศาสนา และเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกและของครอบครัว และของประเทศชาติสืบต่อไป จึงขออำนวยพรท่านทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญ ตราบนิจนิรันดร์